ถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ One Day Trip
ข้างรักจันทบุรี
โดยในทริปนี้เรามีเวลาหนึ่งวันจะหัวจากนนทบุรีมาที่นี่ครับหาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรีระยะทางไปกลับหกร้อยกิโลเมตรมารอดูกันนะครับว่าระหว่างทางเราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างจะเจอที่เที่ยวอะไรสวยๆหวานใจเราจะเมื่อยตูดหรือเปล่าไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไป
ลุย
ลุย ก็สวัสดีฮะเจ็ดโมงเช้านะฮะก็วันนี้นะครับมีเวลาหนึ่งวันนะฮะคุยกับหวานใจนะครับนางก็อยากไปเที่ยวทะเลนะเราก็เลยวางแผนกันว่าจะพาหวานใจไปเที่ยวทะเลนะที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอแหลมสิงห์ซึ่งมีถนนเลียบชายทะเลที่สวยมากๆฮะแต่ว่าเดิมทีเนี่ยคิดไว้ว่าจะล้อหมุนสักหกโมงนะแต่ตอนนี้คือเจ็ดโมงแล้วแล้ววันนี้ฟ้าครึ้มด้วยอ่ะก็หวังว่าจะครึ้มแค่ช่วงเช้านะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างทางนะครับเราจะได้เจอเรื่องราวอะไรมันๆสนุกหรือเปล่าฝนจะตกไหมนะฮะแล้วเราจะกลับมาถึงนี่นะฮะกี่ทุ่มนะครับเพราะทริปนี้เป็นทริป one day trip นะฮะแล้วปลายทางเราจะสวยมากไหมก่อนเดินเดี๋ยวไปรับหวานใจคณะบ้านนางก็อยู่ใกล้ๆกับหอห้องเช่าของเรานี่เองครับผม มัวแต่อิดออดกว่าจะได้ตื่นกว่าจะได้ลุกกว่าจะได้มา <laughs> ทุกคนหน้าตาสลึมสลือเลยพ่อสวัสดีครับขออนุญาตพาลูกสาวไปเที่ยววันหนึ่งนะพ่อ
หนูบอกว่าบ๊ายบายเจอกันตอนเย็นพ่อบอกว่าอุ้ยทำไมไปเร็วมาเร็วจัง
<laughs> ไปเร็วมาเร็วสิวันเดียววันนี้ฝนคงไม่ตกเนาะหนูคงไม่เปียกคงไม่ได้ทรมาน
ไม่ตก
ไป อ่ารับรองระหว่างทางมีที่สวยๆเพียบแต่ว่าก่อนจะไปถึงที่สวยก็ภาวนาอย่าให้ตัวเราเลอะน้ำฝนไปก่อนแล้วกัน
ไป ตกเหรอ
อ่ะไปทุกคนลุยฮะเจ็ดโมงสิบห้าไปกัน เอาเก้าห้าเต็มถังครับผมยาวๆนะสามร้อยโลฮะทุกคนไปเจอกันจันทบุรีพร้อมลุยยังนางหนู โอเคไปฮะทุกคนฝ่ารถติดในช่วงแรกก่อนนะระยะทางสองร้อยกว่าโล หวังว่าฝนจะไม่ตก
僕に何ができる真っ白な空見上げ問いか
เพิ่งลอดอุโมงค์แยกเกษตรนะทุกคนโอ้โหถ้าหากใครจินตนาการว่ารถติดขนาดไหนก็ลองคิดดูนะเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนนทบุรีนะฮะต้องข้ามโซนกรุงเทพนะไปยังฉะเชิงเทราชลบุรีนะทุกคนซึ่งช่วงนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะถึงแปดโมงครึ่งเนี่ยโอ้โหรถโคตรติดเลยฮะโดยเฉพาะเส้นแครายนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งถนนนะฮะที่ถือว่ารถติดมากๆนะและผ่านมอเกษตรด้วยนะทุกคนแล้ววันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะอ่ะตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อนะอ่ะโบกโบกโบกนางโบกเราไม่เบียด <laughs> ปิ๊บเราใหญ่อ่ะโบกไปนางหนูโบกไป นะ
เดินทางปลอดภัยพี่
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตมีนบุรีนะทุกคนเป็นช่วงขาออกจากกรุงเทพแล้วไปนางหนูจากนี้ยาวแล้วนะ
ไปลุย
โอเคลุย
どこまでも行けるんだ星空とうに交わし合った言葉が
ลุงคะ
ครับ
ใกล้ถึงยังเนี่ย
โอ้โหเหลืออีกประมาณสองร้อยกว่าโลนังหนู
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ
เราเพิ่งออกจากเขตกรุงเทพตอนนี้เราอยู่ในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทรานะเดี๋ยวลุงหาที่กินข้าวให้ข้างหน้าเนี่ย
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน
หิวแล้ว
<laughs> นี่นางหนู มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำอาหารตามสั่งก็มีไปไปดู
เฮ้ยหนูกินส้มตำ
<laughs> เห็นส้มตำไม่ได้เลยนะ แวะหาอะไรกินเติมพลังก่อนนะระยะทางยังอีกประมาณสองร้อยโล
ฮะ
อ่านี่ทุกคนส้มตำของขนมจีนนะโอ้โหส้มตำกุ้งสดปลาร้านะส่วนของเราก็เส้นใหญ่ต้มยำแซ่บคือกันอ่ะเดี๋ยวเติมพลังนะแล้วเดี๋ยวเตรียมลุยกันต่อ อืมอันนี้ไม่ต้องปรุงเลย นะอิ่มไหม
ที่สุดเลย
เอออ่ะพร้อมเดินทางกันต่อนะนี่แหละฮะทุกคนหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ พี ที ที Station นะมีร้านอาหารร้านค้าต่างๆเยอะแยะมากมายร้านกาแฟก็มีนะเป็นจุด stop ของนักเดินทางเลยก็ว่าได้
ใช่
และนอกเหนือจากนั้นนะทาง พี ที ที Station เนี่ยครับเขาก็ยังมีการจัดพื้นที่เพื่อกระจายสินค้าเด็ดของชุมชน
อ่าฮะ
ผ่านร้านในโครงการไทยเด็ดนะครับซึ่งด้านหลังเราเนี่ยเห็นไหมมีของฝากเยอะแยะเลยขนม
เยอะแยะเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูขนมนะไปซื้อขนมกินระหว่างการเดินทางนะครับช่วยอุดหนุนชุมชนด้วยไปดูว่ามีอะไรกินบ้างหนูนั่งเล่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลงไปดูขนมมาให้
ได้ครับ
ก็นี่แหละฮะมุมสินค้าไทยเด็ดนะครับทุกคนมีสินค้าหลากหลายชนิดขนมต่างๆก็ดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆนะซึ่งสินค้าเหล่านี้นะครับได้เข้าร่วมโครงการไทยเด็ดนะจากนั้นก็ผ่านการคัดสรรนะครับพัฒนาทั้งบรรจุภัณฑ์คุณภาพรสชาตินะครับจนได้รับเลือกจากโครงการไทยเด็ดของ โอ อาร์ นะครับเป็นสินค้าในโครงการเพื่อที่ โอ อาร์ เขาจะได้มาสนับสนุนนะฮะช่วยประชาสัมพันธ์นะเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ช่วยหาสถานที่ในการจัดจำหน่ายสินค้านะจนสามารถวัดผลได้ในเชิงตัวเลขที่มีรายได้กลับเข้าไปหาชุมชนได้มากขึ้นนะฮะเป็นกำไรที่จะคืนสู่ชาวบ้านนั่นเองนะครับทุกคนนี่แหละฮะน่าภูมิใจมากๆเราในฐานะผู้บริโภคนะฮะก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อุดหนุนสนับสนุนสินค้าของชุมชนโดยเฉพาะอันนี้ฮะกล้วยตากไฮโซพลังงานแสงอาทิตย์น่ากินมากๆเดี๋ยวเราซื้อไปไว้กินในระหว่างเดินทางใครผ่านไปผ่านมา พี ที ที Station ไหนเห็นมุมไทยเด็ดเข้าไปแวะอุดหนุนสนับสนุนชุมชนได้แล้วบอกได้เลยว่าสินค้าเขาดีมีคุณภาพการันตีแน่นอนฮะอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วไปลุยไปเดินทางกันต่อครับผมพร้อมลุยแล้วยังนังหนู
พร้อมมาก
อ่ะเอาอันนี้ สะดุดรักที่พักใจเหรอเราอ่ะ อ่ะใส่ไปอ่ะทุกคนเมื่อกี้เช็ค จี พี เอส แล้วนะฮะเราอยู่ที่เมืองฉะเชิงเทรานะครับไปอีกสองร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรนะยาวๆเลยนะไปยังอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าปลายทางเนี่ยคุ้มค่านะครับกับการหวดไปกลับวันเดียวนะของบอลกับหนมจีนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็เดี๋ยวต้องลุ้นฝนด้วยนะตอนนี้เมฆเยอะนะครับแต่ก็หวังว่าจะไม่ตกเดี๋ยวไปลุ้นกันดูไปเอาว่าแล้วก็ลุย
ลุย
มาฝึกภารกิจตูดเหล็ก
ฝึกจะหกปีแล้วเนี่ย
ไปครับผมลุยอีกสองร้อยกว่าโลวู้ฮู้ โอ้ยบ่ายโมงตรงทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอบ่อทองชลบุรีเมื่อยตูดยังนังหนู
ยังเลย
อ่ายังไม่เมื่อยงั้นไปกันต่อครับผม
ลุย
อ่าแวะเติมน้ำมันก่อนทุกคนอันนี้ถังที่สองนะเราใกล้จะเข้าสู่อำเภอแกลง จังหวัดระยองไปครับผมไปลุยกันต่ออีกร้อยกว่าโล
この行方数えたらキリがない命の日夜が泣いて月は
บ่ายสามครึ่งทุกคนถึงจันทบุรีแล้วนะเข้าเขตเมืองจันทร์แล้วเป็นไงนางหนูเมื่อยตูดยัง
เริ่มเมื่อยแล้ว
อ่ะไปอีกนิดทุกคนเราขอเปลี่ยนแผนหน่อยนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วนะแวะมาตลอดทางเลยทุกคนช้านิดนึงจากเดิมทีว่าจะไปที่อำเภอแหลมสิงห์นะฮะตอนนี้เราขอไปตรงหาดคุ้มวิมานห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณสักสี่สิบโลนะก็สวยเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งจุดนะมีถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยยังไม่เคยไปใช่ไหมล่ะ อ่ะไปเดี๋ยวลุงจะพาเที่ยวใครที่ยังไม่เคยไปไม่รู้จักโซนหาดคุ้งวิมานไปครับเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวเหลืออีกประมาณสี่สิบโลไปลุยกันต่อ
นกกรงมันดังควิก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 
อะไรเนี่ย อะไรเป็นอะไรเนี่ยไอเนี่ยคนดูรู้หมดแล้ว <laughs> ทุกคนตอนนี้ถึงหาดคุ้งวิมานแล้วนะเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะเป็นถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะเป็นถนนเลียบชายทะเลที่บอลยกให้ว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะแล้วก็มีจุดชมวิวสวยๆด้วยอ่ะจะมีอะไรบ้างนะครับไปฮะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวแต่ก่อนอื่นขอนกกรงมันร้อง <laughs> อ่าติดไฟแดงอยู่ติดไฟแดงอยู่ <laughs> หวานใจ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกควิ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 กจอกจอกควิกกุลีตี
อะไรเป็นอะไรเนี่ย ถึงแล้วครับทุกคนหาดคุ้มวิมานนะเป็นไงนางหนูถนนสวยไหม
สวยลมทะเลเย็นดีมาก
อ่าเป็นถนน ใช่เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนที่เลียบชายหาดยาวมากชื่อถนนว่าถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ
อืมเคยได้ยินแต่ไม่เคยมา
เก่งไหม อ่าแต่ว่ามีป้ายบอกชื่ออยู่ก็เลยจำได้อ่าทุกคนนะตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งชายหาดนะฮะที่สวยมากๆของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมชายหาดเนี่ยยาวมากนะมีร้านขายของนะของกินระหว่างนะฮะเต็มชายหาดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลมพายุแรงนิดนึงนะครับผมก็เลยมีธงสีแดงๆนะปักไว้ว่าห้ามลงไปเล่นตรงชายหาดนะครับทุกคนแต่ว่าเนี่ยถนนเนี่ยคือยาวไปจนถึงนู่นนะฮะตรงนู้นก็จะมีอ่าที่แบบสวยๆเลียบชายหาดเหมือนกันเดี๋ยวพาหนูไปดูตรงนู้นแต่ก่อนอื่นพักตูดตรงนี้นิดนึงรับลมเย็นๆหน่อยอ่ะไปถ่ายรูปกัน
ว่า
今日はついてないのなんてほらでもねララリララツイルのスカー
อ่ะโอเคแล้วนะ อ่ะไปไปกันต่อนู้นน่ะตรงนู้นน่ะสวย มีที่สวยอีกหลายที่เลยทุกคนแถวนี้ฮะอ่ะว่าแล้วก็ไปลุยกันต่อ <laughs> เราเที่ยวแบบชะโงกทัวร์นิดนึงนะจะได้พาหวานใจไปถ่ายรูปหลายๆที่จุดต่อไปอ่ะเดี๋ยวพาไปจุดชมวิวที่สวยมากในย่านนี้เลยชื่อว่าจุดชมวิวนางพญา
โอเค
ไปขึ้นมานี่บิดอีกนิดนึงลงไปเล่นทะเลกับเว็บปึกบึนเลยนะ
หนูไม่ไปนะ
<laughs> ไปครับผมไปขี่รถเลียบริมทะเลกัน
カプチーノ全部全部飲み干して
ถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย วู้
まるで
อ่ะเป็นไงไม่ไกลวิวสวยไหมระหว่างทาง
สวยมาก
เออมันเป็นถนนเลียบริมทะเลที่แบบยาวมากแล้วก็วิวสวยมากแล้วก็มาไม่ไกลนะทุกคนจากจุดที่ถ่ายรูปเมื่อกี้หาดคุ้งวิมานตรงนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวเนินนางพญาฮะทุกคนเดินขึ้นไปนิดเดียวนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นวิวถนนนะฮะที่สวยงามเอาเป็นว่าไปนางหนูขึ้นไปดูกัน
ไปใส่หมวกกัน
ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านค้านะฮะร้านอาหารห้องน้ำสะดวกสบายอุ้ยลืมถอดหมวกนะเอาเป็นว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวหัวเราะอะไร
ชอบมากหนูลืมลืมใส่ถอดหมวก
เป็นไงลมแรงดีไหม
ใช่ เย็นดีมาก
จุดชมวิวอะอยู่ด้านบนแต่ว่าตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะไว้ชมวิวนะวิวทะเลอีกด้านหนึ่งนะครับอนอกเหนือจากที่เป็นถนนเลียบชายหาดนะเปรียบเสมือนอีกมุมลับอีกมุมหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินไปข้างบนนะฮะเขาจะไม่ค่อยลงมาด้านล่างมา เรามาแล้วก็เอาให้ละเอียดอ่าตรงนี้เดินลงได้นะทุกคนไม่ได้ผิดกฎไม่ได้อะไรนะมันเป็นทางเดินอยู่อ่านี่ฮะทุกคนตรงนี้จะเป็นวิวหน้าผานะสวยงามมากนะเราก็จะเห็นโค้งนะครับไปตรงนู้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงอ่าสนามหญ้าตรงนั้นน่ะเห็นปะ
อ่ะฮะ
ตรงนั้นน่ะไม่แน่ใจว่ากางเต็นท์ได้หรือเปล่านะแต่ว่าเราไม่ได้มากางเต็นท์อยู่แล้วเดี๋ยวเรากลับเลย
อ๋อ ใช่เรามาวันเดย์
นะไหนๆมีเวลาก็พามาดูพามาชมนิดนึงวิวพระอาทิตย์ตกกำลังสวยงามเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนไหม
ไปดิ
อ่ะไป ไงเป็นไงวิวสวยไหม
สวยมาก
เออไปไปดูใกล้ๆกัน <laughs> อะไรอะไรฮะ
มันสวยไง หนูเคยเห็นแต่รูปในเพจเที่ยว
ใช่ตรงนี้ฮะทุกคนนี่คือจุดชมวิวเนินนางพญานะฮะเนี่ยครับก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะมายืนบนเก้าอี้ตรงนี้นะเราก็จะเห็นตรงนี้ฮะในหลายๆเพจท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดจันทบุรีเป็นไงสวยไหม
สวย
เออเหมือนเขากำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเห็นเนี่ยฮะถนนนะครับที่โค้งเป็นรูปตัว เอส เลยนะฮะแล้วก็ยาวไปนะฮะจนถึงหาดคุ้มวิมานนะครับแล้วก็เป็นถนนเลียบชายหาดนะที่เราสามารถนั่งดูดื่มด่ำนะฮะแสงยามเย็นได้เดี๋ยวลุงจะพาหนูมาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะอ่าผมยังไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะเป็นจุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำเดี๋ยวไปเลยไหม
ไปเลยโอ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน
โอเคได้เดี๋ยวให้หวานใจนะฮะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นเจดีย์กลางน้ำนะว่าจะสวยแค่ไหนบอลเองก็จะได้ไปครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผม
ไป
せないくらいにはなりたくてさ。
นี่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 เจอแล้วนี่ไงเจดีย์กลางน้ำนี่นี่นี่แล้วทางนี้ทุกคนโคตรใกล้อ่ะทุกคนขี่มอไซค์มานี่ปื๊ดประมาณสองนาที
จริงๆเดินมาก็ได้
นี่เฮ้ยทุกคนสวยเลยฮะเขาทำสะพานเดินไปนะเพื่อให้ชมเจดีย์สีขาวนะที่ลอยอยู่กลางน้ำเอาเป็นว่าไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ก็ตอนนี้นะฮะเราก็เดินมานะครับสุดสะพานไม้ซึ่งตรงนั้นนะฮะจะเป็นระเบียงนะครับให้ได้ยืนชมพระอาทิตย์ยามอัสดงด้วยนะแล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีรูปปั้นองค์พ่อปู่พญานาคนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่จะเรียกว่างั้นก็ได้นะสร้างขึ้นเมื่อปี หกสิบ นะโดยนายอำเภอและชาวบ้านร่วมกันสร้างสะพานไม้แห่งนี้แล้วเกิดเหตุมหัศจรรย์นะก็เหมือนกับงูยักษ์งูอ่าเป็นหงอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เลื้อย
หงอนสีทอง
ฮะ
หงอนสีทอง
หงอนสีทองพอดีมีป้ายอยู่ตรงนั้นใช่ไหมก็เลื้อยมาพอดีในช่วงระหว่างทำพิธีเปิดสะพานนี้นะทำให้ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพบูชาของหมู่บ้านชาวประมงตรงนี้ซึ่งมันก็จะเป็นแหลมงอกออกมาแล้วก็จะมีหมู่บ้านนะอยู่ชิดๆนะกับชายฝั่งแล้วตอนนี้ฮะคือคลื่นลมแรงมากลมพัดเย็นสบายนะแล้วก็คลื่นก็ตีปากปากปากขึ้นมาทีเดียวนะแล้วก็มีนู่นนะเจดีย์สีขาวกลางน้ำนะลอยอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็สามารถแวะมาชมได้มาถ่ายรูปมาเดินบนสะพานไม้นะแล้วก็มากราบไหว้องค์พ่อปู่
ใช่ ใช่หรือว่าจะมารอชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้ก็ได้
แต่เดี๋ยวเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกตรงริมถนนหาดคุ้มวิมาน
ป่ะ
อ่ะไปครับผมพาไม้ดูพออีกได้รู้จักอีกหนึ่งแห่งนะอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเนินนางพญา
ไป
ไปไปนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกกัน ไงสวยไหมตรงนี้
สวย
เอออ่ะไปลงมาดูพระอาทิตย์ตกกันครับผมริมถนนเลยจุดชมวิวกว้างไกลนะมีหลายโซนมากฮะเนี่ยเขาก็ทำที่ไว้อย่างสวยงามนะสำหรับให้นั่งดูพระอาทิตย์ตกฮะ ถอดหมวก
ลืม ลืม
ไงบรรยากาศดีเนาะ อ่ะเนี่ยฮะทุกคนวิวพระอาทิตย์ยามอัสดงนะฮะดวงสีส้มนะครับวันนี้อากาศเคลียร์ด้วยนะฮะแล้วก็มีคลื่นกระทบชายฝั่งแบบฟินเนาะ
ทำให้เราได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วย
อ่าลมเอื่อยๆนะแล้วก็ลองท้องด้วยเนี่ยฮะทุกคนกล้วยตากที่อยู่ในมือบอลเนี่ยฮะเรียกว่ากล้วยตากไฮโซนะแพคเกจจิ้งคือสวยงามมากนะเป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับพันมะลิอ่องนะฮะทุกคนแล้วก็แพคเกจจิ้งสวยงามเนี่ยฮะกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ก็กินคู่กับอ่าพระอาทิตย์นะเออแต่ story เขาดีมากเลยนะจุดเริ่มต้นของกล้วยตากที่อร่อยและคุณภาพคือดีมากๆนะมาจากชาวบ้านชุมชนทุ่งโพและก็กลุ่มชาวบ้านชุมชนใกล้เคียงในจังหวัดพิจิตรนะครับที่ว่างเว้นจากฤดูการทำนานะแล้วก็มีกล้วยน้ำว้าเนี่ยพันมะลิอ่องที่อยู่ในชุมชนก็นำมาแปรรูปนะครับเป็นกล้วยตากแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพมากๆจนมาเป็นกล้วยตากที่อร่อยเพราะว่าของเขานะฮะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แล้วกระบวนการอบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยอบในแบบพาราโบลาโดมอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนบอลไปอ่านข้อมูลมาซึ่ง
อืม
น่าสนใจมากๆด้วยระบบการอบพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้มันจะป้องกันพวกการปนเปื้อนต่างๆสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีจนกล้วยเนี่ยมีความหนึบมีความหวานกำลังดีมีความมันด้วยอร่อยไหม
อร่อย
อ่าแล้วก็ทำให้นะฮะสุดท้ายกล้วยตากไฮโซเนี่ยครับกลายเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดพิจิตรนะฮะนี่เป็นไงยิ่งได้รู้
อืม
story อุ้ยหล่นเลย <laughs> ยิ่งได้รู้ story เนี่ยอ่ายิ่งทำให้
ใช่ทำให้อร่อยยิ่งขึ้น
อร่อยยิ่งขึ้นอ่าและที่สำคัญนะตอนนี้นะครับกล้วยตากไฮโซได้ผ่านโครงการไทยเด็ดของกลุ่ม โอ อาร์ จนทำให้นะฮะกลุ่ม โอ อาร์ เนี่ยเข้ามาช่วยทั้งการประชาสัมพันธ์นะอย่างที่บอกไปนะแล้วทำให้มียอดขายนะครับกลับมาคืนสู่ชาวบ้านนะชาวบ้านในชุมชนนะครับก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเราเนี่ยได้ไปช่วยอุดหนุนมาก็รู้สึกภาคภูมิใจนะอ่าเนี่ยกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์เราก็กินด้วยชมพระอาทิตย์ด้วยชมคลื่นด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องหวดกลับบ้านยาวๆ
แล้วหนูหมดไปหลายซองแล้วนะ
<laughs> อ่ะกินไปลองท้องแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันยาวๆอีกประมาณสามร้อยโล
ชมพระอาทิตย์ต่อ
อืม บรรยากาศดีมากทุกคน อ่ะเป็นไงบรรยากาศดีเนาะ
ดีมากสวยมาก
อ่ะถามหน่อยคุ้มไหมเนี่ยขี่มาวันเดียวเนี่ยหกร้อยโล
คุ้มมากตอนแรกอ่ะคิดว่าฟ้าจะไม่เปิดแต่พอมาถึงดูสิพระอาทิตย์ก็เป็นใจ
เอ่อ ไอ้ยาเอ้ยนะฮะแล้วที่สำคัญนะทุกคนวิวแต่ละที่นี่คือสวยมากไม่ว่าจะเป็นหาดคุ้งวิมานจุดชมวิวเนินนางพญาประทับใจไหม
ใช่สวยมาก
อ่าแล้วก็เจดีย์กลางน้ำนะสะพานไม้สวยเสียดายฮะเรามีเวลานิดเดียว
one day trip เอง
อ่าแล้วพระอาทิตย์ก็ตกพอดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวลุงพาหนูมาเที่ยวจันทบุรียาวๆแต่ตอนนี้ต้องทำภารกิจเมื่อยตูดแล้ว
กลับบ้านสองร้อยกว่าโล
โอเคฮะทุกคนระยะทางประมาณสักสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วเจ้าหวดรวดเดียวจากที่นี่ฮะคุ้งวิมานจันทบุรีกลับบ้านที่นนทบุรีมาดูกันว่าจะถึงกี่ทุ่มแล้วอย่างที่บอกไปมาสรุปกันว่าค่าน้ำมันกี่บาท
ได้เลย
พร้อมลุย
ครับ
ไปเป็นแฟนบอลพาเที่ยวนะต้องทำใจหน่อยนะอ่ะไปทางหนูลุยนะ
ไปเลย
ลุย bye bye หาดคุ้งวิมาน
ไว้เจอกันใหม่
วู้ฮู้ ง่วงแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงบ้านยังห่างอีก เกือบสองร้อยโลอ่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเขตชลบุรีแล้วอ่า จี พี เอส บอกว่าเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโลนะหนึ่งร้อยแปดสิบโลเนี่ยเติมน้ำมันถังนี้เต็มถังนะฮะถังสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็หวดกันยาวๆนะฮะอ่าก็เดี๋ยวไปสรุปค่าน้ำมันให้ฟังนะครับตอนนี้ก็ขี่กันอัดอย่างเดียวเลยทุกคนอยากรีบกลับบ้านไปพาหวานใจไปนอน <laughs> เดี๋ยวต้องทำถ้วยตูดเหล็กซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองซีรีส์สามให้แล้วแล้วแต่ทริปแล้วก็สลักไว้เลยว่าในแต่ละซีรีส์เนี่ยขี่มากี่กิโล <laughs> แต่แล้วนี่ก็ง่วงเหมือนกัน <laughs> อ่ะไปหวนรวดเดียว จริงๆเราก็หวนรวดเดียวมาตั้งแต่คุ้มวิมานนั่นแหละ <laughs> นี่แวะเติมน้ำมันเฉยๆ อ่ะไปครับผมไปกันต่อ
Close your eyes, only One night, just put your
ง่วงยังนางหนู
ง่วงแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วนะ อดทนอีกนิดนึงใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ
Put your trust in me, I'll give you everything. So hold
ใกล้ถึงบ้านแล้วเอ้า <laughs> ตอนนี้เราอยู่แถวหลักสี่ทุกคน โอ้ยอีกนิดเดียวใกล้สิ้นสุดการเดินทางแล้ว ตกลงเราไปเที่ยวหรือเราไปทรมานกันเนี่ยใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวอุ๊บอุ๊บ
on to me. Look me in the eyes, under the night sky for eternity.
โอ้ยถึงสักทีทุกคน <laughs> โอ้ยหมดแรงเลยอ่ะ อ่าขอมาปิดคลิปกันที่ พี ที ที Station นะฮะวัดลาดประดุกนะครับก็ปากซอยเข้าบ้านนะเพราะว่าตรงนู้นไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเนาะ เป็นไงเหนื่อยไหมกับการเดินทางประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงได้นะออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เพลีย
<laughs>
เรียกได้ว่าเพลียเลยทีเดียว
เป็นไงตูดแข็งแล้วไหม
เมื่อยมาก
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะถือว่าหวานใจเราตอนนี้ผ่านนะฮะกระบวนท่านะฮะตูดเหล็กนะครับพร้อมที่จะลุยกับเราไปในทุกเส้นทางนะอ่ะสำหรับค่าน้ำมันนะระยะทางนะครับเดิมทีตั้งใจว่าไปแหลมสิงห์แต่ไม่ถึงนะก็สรุปนะครับก็ไปได้ตรงคุ้งวิมานนะระยะทางประมาณห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับเติมน้ำมันไปสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ อ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่นะสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม โอ อาร์ นะที่จัดทำโครงการไทยเด็ดนะเพื่อกระจายสินค้าไทยเด็ดนะครับทำให้ ชุมชนทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผ่านรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะอ่ะท้ายที่สุดฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตส่วนพวกเราสองคนไปนอนก่อนบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ จบไปอีกหนึ่งคลิป